ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nirvana Matter Channel นะครับ เช่นเดิมครับ K Aquatic Samut Prakan ของพี่โอจัสตินนะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับเวอร์ซาเช่คนนี้ไม่ใช่ นี่ต้องคนนี้ นี่คนนี้
ร้อยคน
คุยลูกค้าอยู่ นี่ เห็นไหม อ่ะพี่โอสวัสดีครับ K Aquatic Samut Prakan ตามสบายพี่
ฮะ
ตามสบาย
บอกแล้วก็ไม่บอก
นอนไปเลยฮะ นอนไปเลย นอนเลย เออ อ่ะเรามาดูของพี่โอกันมุมแรกเลยนี่
แต่ว่าให้แก๊ปไปบอกว่าจำเจได้เปล่า
เป็น black bar เล็กครับร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นนี่โอ้โหพี่โอนี่ลูกเล่นเยอะ
แจ๊บ ด่าด่าเฮีย
ราคาน่ารักด้วยอ่ะ
ไอ้
บาร์เล็กนี่น่ารัก
เฮียตบ
รู้จักหูจริงเหรอ
นานแล้ว
นี่โตขึ้นสวยครับนี่โอ้ยขีดขีดดีเนี่ย
นานแล้ว
บาร์เล็กจริงๆ
นี่เฮียบอกว่าผู้หญิงตัวเล็กๆอ่ะ
อ่ะต่อมาฮะ
คิดอยู่ดูเลยแล้วก็ได้
ผู้หญิงตัวเล็กๆอ่ะ
เสือต่อสุมาตานี่
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งค่ะวันนี้
เจ็ดร้อย <laughs> ครับ หนึ่งแถมหนึ่งเลยนะ
ทำโปรโมชั่นให้แล้ว
ที่ใจดีด้วย
ใจแล้วนะ โอเค ไปได้ ไม่ต้องครับไม่ต้องช่วยขายครับเก็บของไปครับ
เนี่ยเสือต่อ
อะไรนะครับ
รอน้องปรับสีหนึ่งเพราะว่าน้องตื่นอยู่ ฮะ นี่
ไม่จัดไม่จัด
นะพี่โอก็มีตรงนี้ด้วยนี่ไหมไทยกี่บาทพี่โออ๋อนี่ตามนี้
ไม่บอก
ร้อยห้าสิบ
ฉันไม่บอกเธอ
น่ารักครับเนี่ย เห็นป่ะ
ไม่
สีฟ้าสีสวย น่ารักน่ารัก
อะไรนะ ไม่บอกไม่บอกทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงบ้านนี้
แต่เพลงอินโดชอปดี้นี่ฮะ บาร์
ไม่บอกทั้งคู่เลย
เริ่มโตไวยังอ่ะ
ไม่บอก
เฮครี่สามร้อยห้าสิบ
ได้ครับแก็บ
ทำไมมันโตไวยังวะ
ไม่มีตายด้วยนะไม่มีตายสักคน
เนี่ย เงินสามร้อย
ไม่บอก ไม่บอกเธอหรอก เธอทำฉันเสียใจมาก
เงินสามร้อย
ขอแบ่งฉันไม่พอ ทางจ่ายยังอีกโอ้โห โคตรแรงเลย
อ่านี่ตัวหนึ่ง
โคตรแรง
อ่ะต่อไปมุมครับ
ฉันจะ
อาร์ ที ซีที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับนี่อันนี้
ฉันต้องอยู่กับฉันจนตาย จะไม่บอกพวกเธอหรอกไม่ปล่อยให้เธอเป็นทายาทอสูรไปหรอก
แล้วก็นี่ กดยักษ์นะพี่ไรบ้าสามพันห้า
และสวยได้ไหมเห็นไหม
เฮ้ย
ไซส์
ปลาแพงแช่น้ำแล้วอะ
นี่
ใช้แช่หมดเลยพี่
พี่ไรบ้านี่
ร้อนร้อน
สีสวยด้วยครับนี่
ไม่บอก ไม่ต้องมาหลอกถาม
นี่เหมาถุงนี่ถุงละร้อยใช่ไหมพี่
แซนเดอร์ครับนี่ไพ
ไม่นะ เพราะมือเธอฉันรู้หมดแล้ว
พันห้า อ่ะลองดู side view นี่
นะ เพราะมือเธอฉันรู้หมดแล้ว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
อ่าต่อมาครับนี่ชโดนะครับ อินเดียนะครับ
ไอ้การบอกตั้งแต่ตัวเล็กๆกันไม่เห็นมา
สามร้อย
นานแล้วดิไม่เห็นมานี่เลย ฮะ ที่ ที่ตัวเล็กๆ พี่ไม่ต้องถามฉันหรอกเธอน่ะเธอไม่ต้องมาถามฉัน
อันนี้ โชอินเดียสามร้อย
ฉันรู้มาสองสามอาทิตย์แล้วเนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่ไปเอาเลนบัตรกระบันที่บ้านนั่นแหละ ตั้งนานแล้วนะ
เฟด้าเผือกสามพันแปด
ตั้งการบอกพี่ตั้งนานแล้วแต่
นี่เคกอติกพี่โอ
แต่ตัวเล็กนี่เนี่ย
อ่าในต่อไปครับ
แข่งกันปะล่ะ
เป็น het เผือกนะครับ het albino ตัวผู้พันเก้า
แข่งกันปะล่ะ ไม่บอก
ลายสวยเนี่ย
ไม่บอกฉัน
โหลายมองเผินๆนึกว่าพวก tiger
สวยนะ
ลายเยอะมาก
ถ้าครูประชาของของ ปามี่เต็มที่ก็
นี่เอช เอส ซี ครับพันเก้างานนี้
นะ
อันนี้ก็สวย แต่ตัวนี้ลายแบบเยอะมาก
เต็มที่ก็ไม่ไพ่เท่าพี่หรอก
ต่อมา longnose gar นะครับพันเจ็ดนี่พี่โอจัสตินนะ longnose gar
โรคที่เป็นแล้วไม่หายเลยก็คือโรคไอ้เนี่ยแหละ กินกินเน่าเน่าแล้วก็ไม่หาย
เนี่ย longnose gar นี่พี่โอจัสติน อันนี้ครับ อันนี้อีกนี่ อันนี้ราพีเดียบิเชียห้าร้อย ห้าร้อยราพีเดีย
ธรรมดาเนี่ยแหละ เอาอะไร
อ่ะพี่ไอบ้าอีกตัวหนึ่งสามพันห้า
ไม่ต้องค่อยได้ใส่หรอกฟอร์มาลีนอ่ะมันจะถ้าฟอร์มาลีนใส่ใส่
นี่
แต่จริงๆอ่ะ
สวยนะนี่อ่าตัวนี้สวย
ที่โรคมันติดต่อกันจริงๆอ่ะมันมันไม่ได้เกี่ยวกับ
หมดพี่ไอบ้า
มันเกี่ยวกับพยาธิ
ออกสารคดีบ่อยนะตัวเนี้ย สวย แล้วก็เลดเทลนะครับ สั้นนะครับสามร้อยแปดสิบ
แค่ยันสวิงนี่แหละ
นี่
แล้วก็ปลาเข้าเข้าเข้ามาแรกๆอ่ะต้องมียาฆ่าเชื้อ
ไฟด้าเผือกสามพันแปด
ไม่บอกไม่บอกเธอเธอทำฉันเสียใจมาก
นี่ สวยตาแดง
เพราะว่าปลาพวกนี้มันมีเทคนิคตั้งแต่ปลาแม่น้ำแล้ว ต้องปลาป่าหนักกว่าปลาช่อน เป็นปลายาฆ่าเชื้อ
ครับตัวนี้ลดได้ไหม
อ่าเฮ้ยแพลตินัมซีรีเก้าเก้าร้อย
วาง วางแล้วค่อยมาคุย ลูกมังกรลดลดไม่ได้หรอกเขาขายส่งปลา
เสร็จสวยจัสติน
ต้องคุยกันแบบ exclusive ด้วย
นะ
พี่โอ๊คปลา
เซนเดอร์ไพ
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งมาเลยครับวันนี้
สปอดี้นี่สามพันห้า
ใช่ดิเก็บเก็บร้านเสร็จแล้วนี่ แถมคนแถมปลาคนอื่นยับเลยอ่ะ
ไบเกอร์จุดนะครับสามร้อยแปดสิบนี่
มีตังเอากับเขาด้วยเหรอลูก
ออแอนติก
ฮะ
เป็นบอกสรุปร้านนี้ปลาใสครับใช่ครับ
ถ้าผมโดนอ่ะผมจะรวบให้หมดเลยข้างหลังเลยเนี่ย
ออแอนติก
จะบอกดันยันด่านนะว่าคนนั้นกินเหล้า ผมบอกหมดอ่ะ แล้วเดี๋ยวผมบอกนี่ด้วยผมบอกเจ๊ส้มว่าพี่พี่อู๊ดเอาบัญชีไปโอนเงินส่วนตัว
อัปเปอร์ฟาก้าโซนนี้
มีซ่อนไว้ แค่ไม่ตรวจสอบบัญชีแค่นั้นแหละ
ป้าถ้าผมตายผมจะเอาไปให้หมดเลยตรงเนี้ย
ลายเผียวบ้าบาครับนี่สามร้อยแปดสิบ
จะพาไปให้เกลี้ยงเลย
ราคาดีนะช่วงนี้ อาบาบา
มันยังไม่โดนไอ้นี่ไงตรวจสอบบัญชีย้อนหลังไง
นี่ตรวจสอบบัญชีด้วย แต่ว่ามีประวัติดิ
ตรวจให้ตาย
เสียภาษี
เอาเกเตอร์เผือกกับพันแปดนี่โกจัสติน
มีประวัติอย่างเงี้ย
ตรวจให้ตายไม่เจอหรอกเพราะผมไม่มี
อ๋อ
ในเงินในบัญชีไม่มี
อันนี้โคเดน อาร์ ที ซี ครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
เมมขี้เกลือแหละ
สวยเนี่ย
ให้ส่งส่งเลขบัญชีให้ลูกค้ามาส่งเลขบัญชีไป
อ่ะ เคเก้าเก้าร้อย
เขาทำเขาทำถูกแล้ว
ท่อนสั้นห้าร้อย
ครับ
เด็ดยอดก็ไม่ได้เด็ดกับเขาเลย
เด็กได้ พี่พี่โรดพี่โรดไปหาหมอ
หกร้อย
เดี๋ยว
ลาพิเดียครับห้าร้อย
ลองซื้อไฮล็อก
ไปแล้วคืออะไรเป้
ดาพิเดียเจ็ดร้อย
ไปบอกเอาไฮล็อกกล่องเหลือง โอ้นี่พี่ปวดพี่บอกว่า
เอซอกกี้เจ็ดร้อยครับนี้อ่ะเอซอกกี้สวยๆ
ผมขับรถไปก่อนอะไปหาหมอ ปวดแขนปวดเท้า ล้อไฮล็อกแต่พี่ก็กินข้าวนะ มันมันเหมือนเป็นยาเนี่ยปวดกับเท้าอ่ะ
อ่ะแอนดาวครับ semi นะครับ
ไฮล็อก
หกร้อย semi high fin
เม็ด
กล้องกล้องมันมีสิบเมตรมั้ง กล้องไม่เกินไม่เกินสามสิบห้าบาทหรอก แต่รับประกัน แต่พี่บอกว่าแจ๋ว
อันนี้เป็นโซนแบบชานหน้านะครับอ่ะเดี๋ยวดู นะครับมี red sinarum blue purpura blue Bengal นะประมาณนี้อ่ะ นี่ชาโดอินเดีย สามร้อยสจวตครับสี่ร้อยห้าสิบ นี่สจวตสีสันเดียตัวนี้ บวนเดา สามร้อยแปดสิบ เนี่ยบวนเดา อ่ะดูชานะเข้าๆกันนะเยอะมาก สจวตไปแล้วอันนี้ นะฮะ บูพาวชรานะครับนี่
ดูอายุด้วยดูอายุ
สามร้อย
ด้วยไม่ใช่ชอบอะไรก็ทำอย่างนั้น
นะครับโซนชั้นหน้า ตามนี้ก็เยอะมาก เป็นช่อนป๊อกตัวน้อยอยู่เลยครับ แล้วพวก L มาดูพวก L กันนี่ โอเคครับเดี๋ยวไปอีกมุมนึงนะครับ พวกหนึ่งเก้าหนึ่งนะตัวค่อนข้างโตไปนี่ พันเก้า ใหม่ด้านหนึ่ง ด้านนี้ถ่ายง่ายกว่าอ่ะมาดูด้านนี้ นี่ หนึ่งเก้าศูนย์ หนึ่งเก้าเก้า หนึ่งหกแปด หกร้อยมีหางแดงๆลองหนึ่งเก้าหนึ่งไซส์วิวหน่อยดิอ่ะนี่ ไซส์แบบโตแบบเริ่มโอเคนะฮะนี่ นี่นี่ไม่เล็กนะครับเนี่ยดู เห็นป่ะสวย โตมาพวกนี้เหมือนแบบเอเลี่ยนดีอะ แบบสัตว์ประหลาดดีเท่ๆ หนวดผู้เฒ่ายาวๆ อ่ะโอเคเดี๋ยวไปมุมนะครับ มังกรเงินสามร้อย อันนี้สี่ห้าศูนย์ เออนี่สี่ห้าศูนย์ มานาคาบูสามร้อยแปดสิบ โอ้อันนี้คลิปยาวมากตัวตัวผู้สวย หางยาว มังกรเผือกเก้าร้อยห้าสิบ นี่มังกรเผือก พันสองอันนี้ ตะเพียนหน้าแดงครับนี่สวยๆสีแดงเดียเนี่ย สามร้อย อันนี้ มังกรเงิน ทั้งแถบ อ่าก็ตะเพียนสั้นนะครับ พันหนึ่งนี่เกรดเออ้วน อ่าโอเคครับ เลยนะครับฟาก้าพันห้าอ่าตามสบายครับ นี่น่ารักเลย อีกตัวหนึ่งนี่ นี่ น่ารักนะเนี่ย เลี้ยงตัวเดียวตู้แบบ ตู้ยี่สิบสี่สามสิบก็ได้ครับสบายๆเนี่ยตัวเดียวแล้วก็เล่นกับเขาทุกวัน เขารู้นะครับว่าใครให้อาหารเขาน่ารักดี อีซิกนี้นะครับหางแดงนี่ พันแปดอันนี้พันแปดนะอ่ะนี่บึ้ม อันนี้กัน เก้าร้อยสิบ บานาเผือกสองร้อยแปดสิบ นี่เหมือนกัน อันนี้ครับสามร้อยแปดสิบอ่ะประมาณนี้ เผือกสวยเลยนะครับนี่ ต่อมาให้คุยเผือกนะครับนี่อันนี้โหสวยมากหัวโหนก เปียยาวสวยเลย มานาหางยาวสามร้อยแปดสิบ อันนี้อโลวาน่าไฮแบ็คครับพันหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ อันนี้ก็ ไฮแบ็คหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นี่กัน Super Red นะครับห้าพันห้า Red นี่ อยู่นี่น้องอยู่นี่ นี่ ตัวนี้หางเพชรด้วยนะเนี่ย Red อ่ะเดี๋ยวดูอีกมุมหนึ่ง ครับ หางเพชร สวย หางเพชรด้วยตัวนี้ อันนี้ฮะใบเซอร์นี่เลย นี่ตามนี้ครับ อีกตัวหนึ่งก็ใบเซอร์ตามนี้ โอเคครับประมาณนี้ครับ ร้านพี่โอ๊ตนะครับตลาดปลาลานเล่วันพุธนะครับทุกวันพุธมาได้เลย นะฮะ ก็จะเป็นคนรักปลามาคุยกัน
ไม่ได้คุยเรื่องปลาเลย
อ่ะเดี๋ยวผม <laughs> ผมขึ้นเพจนะ Facebook เบอร์โทรอ๋อโอเคฮะ
พี่โลคุยคุยเรื่องผู้หญิงกับผมอยู่ พี่โลคุยเรื่องผู้หญิง
คุยพี่โรจน์นะโอเค
ใช่
อ่ะฝากด้วยครับอ่ะพี่โอ๊ตสวัสดีครับครับ อ่ะฝากกดไลค์กด sub กดแชร์ครับบ๊ายบายนี่ K Aquatic Samut Prakan